เงินบาทอ่อนค่าดันทองไทยบวกอีก ห้าสิบ บาท gold spot ยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ พร้อมลุยสมรภูมิข่าวในสัปดาห์นี้ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround ดอท คอม จี โอ แอล ดี เอ อาร์ โอ ยู เอ็น ดี วันนี้จันทร์ ยี่สิบแปด สิงหาคมก็เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาราคา gold spot ก็ย่อตัวลงไปทดสอบแถว หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะครับ ก่อนดีดตัวมาปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ได้ แต่สัปดาห์นี้ยังคงต้องเกาะติดตลาดอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่ามีข่าวสำคัญมากมาย ก่อนอื่นเราไปดูราคาทองคำไทยในเช้านี้กันก่อนเลยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาท สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท คำนวณจากค่าเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดสองสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ เงินบาทเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่าจากเย็นวันศุกร์ปิดตลาดที่ระดับ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และคาดว่าวันนี้จะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าถึงสามสิบห้าจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทมีทิศทางอ่อนค่าได้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตลาดยังไม่ price in การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในรอบเดือนกันยายน ส่วนปัจจัยในประเทศที่ยังต้องตามต่อก็คือโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งนี้ชายนิ่งโกมองว่าราคา gold spot พยายามทำ technical rebound แต่เงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าได้ จึงถ่วงราคาทองคำไทยพอสมควร แม้ซึมขึ้นมาได้บ้างแต่ก็มีแนวต้านจำกัดนะครับ กลยุทธ์การลงทุนก็แนะนำให้ขายทำกำไรตามแนวต้าน แล้วก็รอย่อตัวเพื่อเข้าซื้อเล่นรอบใหม่ โดยชายนิ่งโกให้แนวต้านทองไทยที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เราไปดูราคา gold spot กันสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ดอลลาร์มากสุดในรอบ หก สัปดาห์ โดยราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ แม้ว่าวันศุกร์ราคาจะปิดตลาดในแดนลบแต่ก็ลดลงไปแค่ สอง ดอลลาร์เท่านั้น หลังประธานเฟดยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อปัจจุบันยังคงสูงอยู่ ทำให้ราคา gold spot ย่อลงมาแตะจุดต่ำสุดแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ก่อนจะดีดตัวขึ้นไปปิดสัปดาห์ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ อย่างไรก็ดีสัปดาห์นี้ยังคงต้องเกาะติดตลาดทองคำอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญสำคัญมากมาย เริ่มจากในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า นะครับ จะมีการเปิดเผยตัวเลขการรับสมัครงานและอัตราหมุนเวียนของแรงงานเดือนกรกฎาคมคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดเจ็ด ล้านตำแหน่งนะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ เก้าจุดห้าแปด ล้านตำแหน่ง นอกนั้นยังมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนสิงหาคมจาก Conference Board คาดว่าจะลงแตะ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ขยับมาในวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม ก็จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะครับ คาดว่าจะลดลงเหลือแค่ สองแสนหนึ่งพัน ตำแหน่ง จากเดิมอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง แล้วก็ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ไตรมาส สอง ประมาณการครั้งที่สองนะครับ คาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายเดือนสิงหาคมวันพฤหัส สามสิบเอ็ด สิงหาคมจะมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสามหมื่นหกพัน คน จากเดิมอยู่ที่ สองแสน สามหมื่น คน แล้วก็ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าดัชนี พี ซี อี เดือนกรกฎาคมคาดว่าจะทรงตัวที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับข้ามเดือนใหม่ไปในวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนประเดิมด้วยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมคาดว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งจากเดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งแล้วก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับหรือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตครั้งสุดท้ายเดือนสิงหาคมจาก เอส แอนด์ พี Global คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า จากเดิมอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ ก็เป็นประจำในชุกช่วงต้นเดือนนะครับก็จะมีตัวเลขแรงงานออกมาสัปดาห์นี้ต้องรอดูว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจะออกมาพลิกล็อกหรือเปล่านะครับตัวเลขลดลงเหลือแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน รายถ้าออกมาตามนี้ก็อาจจะดันให้ราคาบวกเพิ่มขึ้นไปได้นะครับเราไปดูภาพรวมกองทุน เอส พี ดี อาร์ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็กลับมาขายทองคำเหมือนเดิมนะครับขายออกไปหกตันเศษๆนะครับทำให้เดือนสิงหาคม เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกไปแล้ว ยี่สิบแปดจุดแปดเก้า ตันแล้วก็เหลือทองคำเพียง แปดร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์สี่ ตันเท่านั้นนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศโดยออซินมองว่าภาพรวมใหญ่ของราคา gold spot ยังปิดเหนือแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ทำให้ขาขึ้นระยะสั้นใน time frame เอช หนึ่ง ฝั่ง buy ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับแต่ยังไม่สามารถปิดเหนือแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้ทำให้เกิดแรงขายลงมาก่อนแต่ก็ยังมองว่าเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับทางออสซิลิสแนะนำว่าให้หาจังหวะซื้อตอนราคาย่อตัวนะครับโดยทองจะสามารถขึ้นต่อได้หากเบรกแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ได้นะครับโดยมีเป้าหมายถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ให้แนวรับ gold spot ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ขณะที่ เอส ซี ที Gold มองว่าสัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศหลายตัวนะครับที่จะกระทบต่อราคาทองคำนักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับโดยใช้กลยุทธ์เทรดสั้นเป็นหลักมุมมองการเทรดวันนี้นะครับทาง เอส ซี ที Gold มองว่าให้เด้งขายย่อซื้อนะครับโดยใช้แนวต้านเดิมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ตามโครงสร้างที่มีการทำ lower low นะครับเนื่องจากราคายังไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ลงไปหากมีการย่อตัวลงมาอีกครั้งก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับหากมีสัญญาณการกลับตัวนะครับโดย เอส ซี ที Gold ให้แนวรับทอง gold spot ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ด้านฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ตามตัวเลขการจ้างงานและดัชนีเงินเฟ้อ พี ซี อี นะครับโดยทางฮั่วเซ่งเฮงให้รับไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ จี แคป Gold นะครับแนะรอซื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ดอลลาร์โดยมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเที่ยงๆผมพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทาง Shining Gold นะครับ ไปดูมุมมองทางเทคนิคการลงทุนทองคำสัปดาห์นี้กันว่าจะไปยังไงต่อนะครับ หลังจากที่ทองคำยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ได้ทั้งๆที่ประธานเฟดยืนยันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อ มาดูทิศทางดอลลาร์กันแล้วครับว่าจะแข็งค่าต่อไปหรือไม่ เพราะว่าขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อยสี่ แล้วจะมีการย่อตัวในช่วงนี้หรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับ ก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิตี้ จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด และบริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด แล้วก็ยังไงก็รบกวนฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ทั้งทาง YouTube ทางเพจทางเว็บไซต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ